สวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเคล็ดลับของจอย BSP นะครับที่หลายคนยังไม่รู้กันนะครับก็จะมีอยู่สองข้อนะครับข้อแรกก็จะเป็นการสลับปุ่มนะครับของตัวจอยนะครับผม และก็ข้อที่สองก็คือการใช้ปุ่มเทอร์โบนะครับที่หลายคนยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไงนะครับผม ข้อแรกเนี่ยการสลับปุ่มนะครับ หลายคนจะไม่รู้ว่าตัวจอยนะครับ มันสามารถสลับปุ่มนะครับปุ่มฝั่งขวาตรงนี้ได้นะครับ ปุ่ม A B เนี่ยสามารถสลับตำแหน่งก็ได้นะครับปุ่ม X กับ Y สามารถสลับตำแหน่งก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าในโปรแกรมในแอปเลยนะครับสามารถตั้งค่าสลับปุ่มได้จากตัวจอยโดยตรงได้เลยนะครับผมวิธีนี้นะครับก็จะใช้ได้กับจอย BSP ตั้งแต่ ดี ห้า ขึ้นไปนะครับ ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด D8 แล้วก็ตัว D เก้า นะครับ ส่วน จอยที่ผมจะมา test ให้ดูก็คือจะเป็นตัว D8 นะครับส่วนจอยที่มันใช้ไม่ได้ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับก็จะเป็นตัว ดี สาม นะครับ รุ่นนี้จะใช้ไม่ได้นะครับจะใช้โหมดสลับปุ่มไม่ได้แล้วก็เทอร์โบจะใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ตัว พี ศูนย์ หก อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะใช้แบบโหมดสลับปุ่มไม่ได้แล้วก็ เทอร์โบใช้ได้อยู่นะครับตัวนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโหมดแรกกันนะครับโหมดสลับปุ่มทำยังไงนะครับผม วิธีนี้ใช้ ดี ห้า ขึ้นไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ดี ห้า ถึง ดี เก้า เลยนะครับ จอยตัวนี้นะครับมันเชื่อมต่อได้หลายอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Android iOS นะครับอ่า Nintendo Switch พี ซี นะครับผม พี เอส สี่ พี เอส สาม เชื่อมต่อได้นะครับโหมดสลับปุ่มเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เลยนะครับคุณจะไปเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch คุณก็ใช้โหมดนี้ได้นะครับผม อันดับแรกนะครับให้เราเชื่อมต่อก่อนนะครับในนี้นะครับผมจะเชื่อมต่อกับ Android นะครับผมจะใช้โหมด อาร์ หนึ่ง หรือว่า อาร์ บี แล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะครับ เป็นโหมด Xbox Wireless Controller นะครับ จะพูดสัญญาณไปนะครับ แล้วก็ผมจะใช้แอปตัวนี้เช็คนะครับ ปกติแล้วนะครับเวลาเรากดปุ่มเนี่ยมันก็จะตรงนะครับกด Y นะครับมันก็ติดที่ Y X A B นะครับ วิธีสลับปุ่มนะครับให้ X กับ Y B กับ A สลับกันเนี่ยทำยังไงนะครับให้เรากดที่ปุ่ม Y นะครับ Y กับ A พร้อมกันนะครับสองปุ่มเนี่ยปุ่มบนกับปุ่มล่างนะครับ ปุ่มบนกับปุ่มล่างนะครับปุ่ม Y กับปุ่ม A เนี่ยกดลงไปนะครับใช้สองนิ้วกดลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกนิ้วกดที่ปุ่ม power นะครับหนึ่งที มันจอยมันก็จะสั่นนะครับจากนั้นนะครับเราลองกดที่ปุ่ม X ดูนะครับ มันจะสลับเป็น Y แล้วนะครับเห็นไหมเรากดที่ Y มันจะสลับเป็น X ปุ่ม A ตรงนี้นะครับพอเรากด A ปุ๊บมันจะสลับเป็น B นะฮะเห็นไหม กด B จะสลับเป็น A นะครับอันนี้คือการสลับปุ่มนะครับจากนั้นนะครับเราจะกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นทำยังไงนะครับก็กดเหมือนเดิมนะครับกด A กับ Y ค้างแล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะครับ แค่นี้นะครับค่ามันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหม Y X A B ก็จะตรงเลยนะครับวิธีนี้ก็เอาไปใช้กับบางเกมนะครับที่ บางคนอาจจะกดแล้วไม่ถนัดนะครับอยากให้มันปุ่มมันสลับหรือว่าเอาไปใช้กับ Nintendo Switch นะครับมันก็จะมีการจัดวางปุ่มที่มันไม่เหมือนจอยทั่วไปนะครับ ก็ทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมดเทอร์โบนะครับผมให้สังเกตดูนะครับ ตัวจอยมันจะมี สลักตัว T นะครับที่ปุ่มนะฮะมันจะมีปุ่มตรงนี้นะ เอ๊ะ เห็นไหมมันจะมีปุ่ม อย่างตัว D แปด เนี่ยตัว T จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จอยรุ่นอื่นเนี่ยแล้วให้เราสังเกตได้ง่ายนะครับ มันก็จะมีสลักตัว T บอกอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเราจะให้ปุ่มเทอร์โบเนี่ยมันจะให้อ่ามันจะเป็นการทำงานแบบ กดให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเองนะฮะ การใช้งานนะครับ ก็ให้เรากดที่ปุ่ม ผมจะให้ตัว X ทำงานเป็นเทอร์โบนะครับ กดที่ X ก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยปุ่ม T นะครับ กดหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยนะครับ จากนั้นนะครับ การทำงานก็คือเวลาเรากด X ค้างนะครับ มันจะรัวเห็นไหมมันจะรัวอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เรากดค้าง เห็นไหม พอเรากด A ปุ๊บเนี่ย A มันก็จะค้างแบบนี้นะฮะเห็นไหม แต่ถ้ากด X ปุ๊บมันจะรัวเห็นไหม จากนั้นนะครับ เราสามารถ ปรับเทอร์โบให้เป็นระดับสองได้อีกนะครับ เราจะให้ปุ่ม X เนี่ยมันกดอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดค้างแบบนี้นะฮะ ให้เรากดที่ปุ่ม X นะครับ แล้วก็ปุ่ม T อีกหนึ่งทีนะครับ ดูนะฮะ กดแล้วก็ปล่อย เห็นไหมฮะ พอผมปล่อยนิ้วออกปุ๊บเนี่ย มันจะกดปุ่ม X ให้อัตโนมัติเลย เห็นไหมฮะ มันจะมีสองระดับนะครับในการปรับนะครับ จากนั้นพอเรากดอีกหนึ่งทีนะครับ X แล้วก็ปุ่ม T ปุ๊บ มันก็จะเป็นการปิดนะฮะ นี่เห็นไหมก็คือการปิด ก็จะเป็นการกด X ปกตินะครับ เนี่ยกด X ค้างมันก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบไม่มีฟังก์ชันเทอร์โบนะครับ เรากลับไปใช้ฟังก์ชันเทอร์โบระดับที่หนึ่งก็คือกด X แล้วก็ T หนึ่งทีแล้วก็ปล่อยนะครับ พอเรากด X ค้างลงไปปุ๊บ มันก็จะเป็นการกดรัวนะครับ กดย้ำๆให้เรานะครับ จะไม่ใช่การกดค้างนะครับ จากนั้นผมจะกลับ ผมจะปรับไประดับที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิม X T นะครับ จากนั้นนะครับ พอปล่อยนิ้วปุ๊บ มันก็จะรัวให้เราเลย นะครับ นี่นะฮะ จากนั้นผมจะ ตั้งปุ่ม A บ้างนะฮะ อ่า A แล้วก็ T เห็นไหม A ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ นี่คือ A ระดับที่หนึ่งนะ A ระดับที่สอง T เห็นไหมมันกระพริบรัวทั้งสองปุ่มเลย สำหรับวิธีสอนการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทดสอบจอย ดี สาม อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมบอกว่ามันใช้โหมดสลับปุ่มไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ มันเป็นจอยแบบราคาถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบถูกที่สุดนะครับ มันก็เลยไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ มันจะไม่มีทั้งฟังก์ชันสลับปุ่มแล้วก็เทอร์โบนะครับ ปุ่มเทอร์โบจะไม่มีเห็นไหม เนี่ยมันจะไม่มีมีแค่ปุ่ม power แล้วก็ select start เท่านั้นนะครับ จากนั้นผมจะเชื่อมต่อนะครับ ดี สาม ให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยแล้วก็ผมจะลองใช้โหมดสลับปุ่มนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กด ปุ่ม Y กับ X นะครับ เนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม power นะครับ เห็นไหมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปุ่มไม่สลับนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ ผมไม่ได้มาทดสอบนะครับก็คือตัว พี ศูนย์ หก นะครับ มันจะสลับปุ่มไม่ได้นะครับ แต่ พี ศูนย์ หก เนี่ยมันใช้เทอร์โบได้นะครับ ผมเคยทำคลิปทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสนใจซื้อก็ต่อมาได้นะครับ จากลิงก์ที่อยู่ตรง description นะครับผม สวัสดีครับ